สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังเรียนอยู่ในบทที่ 11 นะคะ เรื่องของการวัดความยาวค่ะ นะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตให้เด็กๆเรียนแบบฝึกหัดที่ 11.3 นะคะ พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 11.3 นะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ เป็นการเปรียบเทียบความยาวนะคะ โดยใช้หน่วยนะคะที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะคำว่าไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็คือเป็นสิ่งของที่เรากำหนดขึ้นมาให้เท่ากับ1หน่วยนั่นเอง เช่นเป็นคลิปหนีบกระดาษหรือเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือหน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐาน แต่ถ้าเป็นหน่วยมาตรฐานเนี่ยก็จะเช่นไม้บรรทัดที่เด็กๆใช้นะคะ มันจะมีหน่วยเป็นด้านหนึ่งจะเป็นเซนติเมตร อีกด้านหนึ่งจะเป็นนิ้ว แล้วก็มีขีดเล็กๆเล็กๆแล้วก็มีตัวเลข นั่นคือหน่วยที่มีมาตรฐานนะคะตอนนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการวัดความยาวที่เอาเป็นหน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานก็คือเขากำหนดให้นะคะ เรามาดูเลยค่ะนะคะเขากำหนดให้แท่งสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆแท่งสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยนะคะแทนความยาว1หน่วย1แท่งเท่ากับ1หน่วยนะคะเรามาดูกันนะคะมีสิ่งของอะไรบ้างนะคะ มีอันแรกมีหวี มีแปรงสีฟัน มีกระจก มีกิ๊บติดผมนะคะ มีสิ่งของอยู่4อย่าง แต่ละสิ่งของแต่ละอย่างนี้มีความยาวไม่เท่ากัน ดังนั้นเรามาดูซิว่าแต่ละอย่างนั้นมีความยาวกี่หน่วยนะคะ โดยเขาใช้หน่วยเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ 1แท่งเท่ากับ1หน่วยนะคะเนี่ยเด็กๆก็เปรียบเทียบคุณครูเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะต้องให้ปลายของสิ่งของนั้นอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ อย่างเช่นเขาอยู่ในเส้นตรงเนี่ยเห็นไหมคะถ้าไม่อยู่ในเส้นเดียวกันเราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งของที่จะนำมาเปรียบเทียบต้องอยู่ในระดับเดียวกันก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะเปรียบเทียบความยาวนะคะเอาละค่ะมาดูสิ่งแรกก็คือหวีนะคะ หวีเนี่ยเขาจะมีจุดไข่ปลาเห็นไหมคะเด็กๆคะนี่คือจุดไข่ปลานะนั่นเอง ก็เราก็มาดูว่าหวีเนี่ยมีความยาวเท่านี้ใช่ไหมคะ เราก็มานับ สี่เหลี่ยม1แท่ง นะคะเท่ากับ1หน่วยดังนั้นหวี เท่ากับ1 2 3นะคะหวีก็จะมีความยาว เท่ากับ3หน่วยนะคะ3หน่วยนั่นเอง นะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราไปดู สิ่งของอันที่2นะคะสิ่งของที่2ก็คือ แปรงสีฟันนะคะแปรงสีฟันมีความยาวถึง ตรงนี้นะคะเราก็นับนะคะ1 2 3 4 5นะคะนั่นคือความยาวของ แปรงสีฟันนะคะแปรงสีฟันก็จะได้5หน่วยนะคะ เอาละค่ะต่อไปสิ่งของชิ้นที่3นะคะก็คือกระจกนะคะกระจกนะคะความยาวของกระจกอยู่ในระดับ เดียวกับหวีเลยนะคะดังนั้น ถ้าเรารู้ว่าอยู่ในระดับเดียวกันเราก็นับได้เลยนะคะ1 2 3ดังนั้นก็คือ กระจกจะมีความยาวเท่ากับ3หน่วยนะคะ เอาละค่ะอันสุดท้ายภาพสุดท้ายเลย นะคะ กิ๊บติดผมนะคะมีความยาว เท่านี้นะคะเราก็ดูว่าความยาวเท่านี้อยู่ในระดับเท่าไหร่เอ่ย นะคะ1ส่วน1หน่วย2หน่วยเท่ากับ2หน่วยใช่ไหมคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วเด็กๆได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ไปดูข้างล่างค่ะ ข้างล่างเป็นส่วนที่เด็กๆจะต้องตอบนะคะต้องเติมคำตอบนั่นเองนะคะ เขาถามว่า จำนวนสิ่งของที่มีให้ทั้งหมด สี่อย่างนั้นนะคะมีตั้งแต่หวีแปรงสีฟันกระจกกิ๊บติดผมอะไรที่ยาวที่สุดคะ มี3มี5มี3มี2เด็กๆได้ยังคะสิ่งที่ยาวที่สุด ได้แล้วใช่ไหมคะนี่ไงคะสิ่งที่ยาวที่สุดก็คือ แปรงสีฟันเด็กๆก็เอา คำว่าแปรงสีฟันนะคะเด็กๆก็เอามาใส่ใน บรรทัดแรกเลยแล้วก็ถามว่าความยาวกี่หน่วยเด็กๆก็เติมตัวเลขลงไปในส่วนนี้นะคะนี่คือที่ยาวที่สุดบรรทัดต่อไป สิ่งใดที่สั้นที่สุดมี3มี5เด็กคะมี3มี5มี3มี2อะไรสั้นที่สุดคะ ใช่ค่ะเลขที่น้อยที่สุดนั่นเองนะคะเลขน้อยที่สุดเด็กๆก็ เอา คำตอบนะคะมาใส่ในบรรทัดที่2ด้านหน้านะคะเอาชื่อของสิ่งของมาใส่ด้านหน้าและด้านหลังเขาถามว่าแล้วสั้นที่สุดยาวเท่าไหร่เด็กๆก็เอาคำตอบมาใส่ นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะเขาถามว่า กิ๊บติดผม สั้นกว่าแปรงสีฟัน อยู่กี่หน่วย นะคะเขาถามว่ากิ๊บติดผมสั้นกว่าแปรงสีฟันอยู่กี่หน่วยเขาไม่ได้ถามว่า กิ๊บติดผม ยาวกี่หน่วยนะคะเด็กๆอันนี้สังเกตให้ดีเขามีคำว่าสั้นกว่า นั่นก็คือเด็กๆก็ต้องเอาความยาวของทั้งสองอย่างนะคะทั้ง กิ๊บติดผมกับแปรงสีฟัน นะคะมาหาความต่างกัน วิธีหาความต่างกันก็คือเอาไปลบกันนั่นเองเด็กๆค่ะ กิ๊บติดผมเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่คะได้2ใช่ไหมคะ แปรงสีฟันได้เท่าไหร่คะ นะคะแปรงสีฟันได้5กิ๊บติดผมได้2ดังนั้นอะไรที่มากกว่าเราเอา ไว้ข้างหน้านะคะ ครูสอนวิธีคิดนะคะเอา5ไว้ข้างหน้าแปรงสีฟันมากกว่า นะคะสั้นกว่าเท่าไหร่ ก็เอาไปลบลบด้วยเท่าไหร่คะลบด้วย2นะคะ เท่ากับ นะคะเด็กๆค่ะ มาช่วยคิดเลย5มีอยู่5ลบไป2ลบก็คือ6ออก1 2เหลืออะไรคะเด็กๆคะ เหลืออะไรคะ1 2 3เหลือ3ใช่ไหมคะเด็กก็เอาคำตอบมาเติม นะคะ3หน่วยก็คือ กิ๊บติดผมสั้นกว่าแปรงสีฟันอยู่3หน่วยนะคะเขาถามว่าสั้นกว่าเท่าไหร่นะคะเขาไม่ได้ถามว่ากิ๊บติดผม ยาวกี่หน่วยตรงนี้เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะเขาถามว่าสั้นกว่าเอาละค่ะข้อต่อไป นะคะข้อต่อไปเขาถามว่าแปรงสีฟันยาวกว่า นะคะเมื่อกี้สั้นกว่าอันนี้ยาวกว่า ยาวกว่ากิ๊บติดผมอยู่เท่าไหร่ ก็ เหมือนกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเพราะว่ามันเป็น แปรงสีฟันเหมือนกัน นะคะเป็นแปรงสีฟันเหมือนกันอันนี้เหมือนกันแล้วก็กิ๊บติดผมเหมือนกันดังนั้นวิธีคิดก็คือคิดเหมือนข้อนี้เลยนะคะคิดเหมือนข้อนี้เลยก็คือคำตอบก็จะได้เท่ากับ3หน่วยใช่ไหมคะไม่ว่าจะสั้นกว่าหรือยาวกว่าก็ห่างกัน3หน่วยนั่นเองนะคะวิธีหาความต่างก็คือใช้วิธีลบนะคะเด็กๆค่ะจำไว้เลยนะคะถ้าเกิดเขาถามว่าสั้นกว่ายาวกว่า เราก็ต้องเอาของสองสิ่งนั้นมา เอาความยาวของสองสิ่งนั้นมาลบกันเพื่อจะดูว่าสั้นกว่าเท่าไหร่ยาวกว่าเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะอันต่อไปนะคะ เขาถามว่า อะไรเอ่ยนะคะตรงนี้เขามีช่องว่างอะไรเอ่ยยาวกว่า อะไรเอ่ยอยู่กี่หน่วย ก็ให้เราเติมหมดเลย ดังนั้น ข้างหน้านี้ยาวกว่าเด็กๆก็ต้องหา อะไรที่ยาวกว่า เมื่อกี้เราเอาแปรงสีฟันไปแล้วใช่ไหมคะ ลองเอาอย่างอื่นบ้างเอาอันแรกเลยเอาหวีนะคะหวี หวี วอี หวีอีวอแหวนนะคะหวียาวกว่าอะไรหวียาว3ใช่ไหมคะ ยาวเท่ากับ3ใช่ไหมคะ นะคะ หวียาวเท่ากับ3แต่นี้ หวีเนี่ยยาวกว่าอะไร ก็ต้องมาดูนะอันนี้3อันนี้5อันนี้3อันนี้2ก็แสดงว่า2นี่น้อยกว่าใช่ไหมคะดังนั้นอะไรคะที่2เนี่ยกิ๊บติดผมใช่ไหมคะ เด็กก็เอาคำว่า กิ๊บติดผมมาเติมหวียาวกว่ากิ๊บ นะคะอันนี้เขาไม่มีระบุเหมือนกันเราเลือกได้นะคะ กิ๊บติดผม ทำไมคุณครูเอากิ๊บติดผมเพราะว่ากิ๊บติดผมเนี่ยมัน2หน่วยมันน้อยกว่าหวีใช่ไหมคะถ้าจะเอากระจกมันก็คือ3เท่ากันหรือถ้าจะไปเอาแปรงสีฟันไม่ได้เพราะเขามากกว่าดังนั้นเขาบอกว่ายาวกว่านะหวียาวกว่ากิ๊บติดผม อยู่เท่าไหร่คะหวี3ใช่ไหมคะกิ๊บติดผม2เอา3ลบ2ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ3หักไป2 1 2เหลือเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะเหลือ1เด็กๆก็เติม ว่ายาวอยู่1 1นั่นเอง แล้วก็อีกอันนึงเขาให้สลับใช่ไหมคะสลับกันเด็กๆก็เอาสลับเท่านั้นเองนะคะเมื่อกี้เราเอาหวีอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเอาหวีไปอยู่ข้างหลัง เราเอากิ๊บติดผมอยู่ข้างหน้ากิ๊บติดผมสั้นกว่า หวีอยู่เท่าไหร่ นะคะ เอาลองทำดูนะคะอันนี้นะคะ นะคะหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็เป็นเรื่องของเมื่อกี้ความยาวนะคะในแนวนอนใช่ไหมคะอันนี้มาดูในแนวตั้งบ้างนะคะถ้าแนวตั้งเราจะพูดถึงความสูงเนี่ยค่ะความสูง เขามีให้เด็กๆมีสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆเนี่ยนะคะแทนจำนวนความสูง1หน่วยนั่นเองนี่ก็คือหน่วยความยาวที่ไม่ได้เป็นมาตรฐานเพราะมันไม่มีตัวเลขแล้วมันก็ไม่มีขีดให้เด็กๆได้ดูนะคะอันนี้เขากำหนดมา1แท่งเท่ากับ1หน่วยเราก็มาดูเอาละค่ะไปดูภาพนี้เด็กๆผู้ชายคงชอบเลยนะคะเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ นะคะ รูปที่1หุ่นยนต์ที่1ความสูงเท่าไหร่คะหุ่นยนต์ที่1นะคะ อยู่ระดับนี้ใช่ไหมคะเราก็นับ1 2 3และ4นะคะดังนั้นความยาวของ หุ่นยนต์ตัวที่1เท่ากับ4หน่วยนะคะ เอาละค่ะต่อไปดูความยาวของ หุ่นยนต์ตัวที่2นะคะ ตัวที่2ยาวในระดับนี้นะคะก็นับ1 2ดังนั้น หุ่นยนต์ตัวที่2ความยาวเท่ากับ2หน่วย นะคะต่อไปหุ่นยนต์ตัวที่3นะคะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะขนาดนี้เลยใช่ไหมคะเราก็มานับ1 2 3 4 5 นะคะ หุ่นยนต์ตัวที่ 3 เท่ากับ 5 หน่วย นะคะ แล้วก็หุ่นยนต์ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 มีความยาวเท่ากับหุ่นยนต์ตัวที่ 1 เลยนะคะ ก็คือ เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ นี่พอเราได้หุ่นความยาวโทษทีค่ะ เราได้ความสูง ของหุ่นยนต์แต่ละตัวแล้วนะคะ เราก็จะพูดความยาวนะคะ ถ้าในลักษณะของแนวตั้งเราจะพูดถึงความสูงนะคะ นะคะ มาดูกันนะคะ ถามว่าหุ่นยนต์ตัวไหนคะเด็กๆคะ หุ่นยนต์ตัวที่เท่าไหร่คะที่มีสูงที่สุด แล้วก็หุ่นยนต์ ตัวที่เท่าไหร่คะที่เตี้ยที่สุด นะคะ สูงสุดก็คือหมายเลขอะไรคะสูงสุด ใช่แล้วค่ะหมายเลข 3 เด็กๆก็เอา เลข 3 มาเติมหุ่นยนต์ตัวที่ 3 สูงที่สุดคือสูงเท่าไหร่คะ นี่ไงคะที่เราได้เราก็เอามาใส่เลย 5 หน่วยใช่ไหมคะต่อไปก็ถามว่า หุ่นยนต์ตัวไหนเตี้ยที่สุด เตี้ยก็คือตัวเลขน้อยที่สุดนั่นเองมี 4 มี 2 มี 5 แล้วมี 2 มี 4 ตัวที่น้อยที่สุดได้ยังคะ ได้แล้วนะคะนี่ก็คือตัวที่น้อยที่สุดก็คือหมายเลขอะไร นั่นเองแล้วก็เขาถามว่า สูงเท่าไหร่เด็กๆก็เอาคำตอบมาเติมนะคะ แล้วต่อไปข้างล่างถามต่อนะคะเขาถามว่าหุ่นยนต์ตัวที่ 3 สูงกว่าหุ่นยนต์ตัวที่ 2 เท่าไหร่ นะคะ สูงกว่าเท่าไหร่ตัวที่ 3 เนี่ย นะคะตัวที่ 3 ความยาวก็คือตัวทีค่ะความสูงก็คือ 5 ใช่ไหมคะ ตัวที่ 2 ความสูงก็คือ 2 ก็เอา5ลบ2 5ลบ2ได้เท่าไหร่คะเด็กๆคะ ชูนิ้วมา 5 นิ้ว6ไป 2 ได้เท่าไหร่เด็กๆก็เอาคำตอบมาเติมตัวนี้นะ เอาละค่ะ ต่อไป หุ่นยนต์ตัวที่ 4 เตี้ยกว่าหุ่นยนต์ตัวที่ 3 อยู่เท่าไหร่ ตัวที่ 4 กับตัวที่ 3 เด็กๆก็ทำแบบคุณครูเลยนะคะ เอาตัวที่ 4 กับตัวที่ 3 มาดูความต่างกันแล้วก็ใส่คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะต่อไปหุ่นยนต์ตัวที่ 3 สูงกว่าหุ่นยนต์ตัวใดบ้าง เด็กก็เลือกเอาสัก หมายเลขหนึ่งนะคะเพราะว่า3เนี่ยสูงที่สุดเลยมี4มี2มี5มี4ดังนั้นเอาตัวไหนก็ได้เด็กๆเลือกมา1ตัวที่ไม่ใช่3นะคะเอามา1ตัวแล้วเด็กๆก็หาดูความต่าง ต่อไปหุ่นยนต์ตัวที่2เตี้ยกว่า หุ่นยนต์ตัวที่2เตี้ยกว่า เตี้ยกว่าหุ่นยนต์ตัวไหน เลือกมาสักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูความต่างก็คือเอาไปลบกันนั่นเองนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ คุณครูไปหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 11.4 แล้วนะคะ เป็น 11.4 นะคะ เป็นเรื่องของการวัดความยาวนะคะ ที่เป็นเซนติเมตรนะคะ เป็นเรื่องของการวัดความยาวที่เป็นเซนติเมตรนะคะ คำว่าเซนติเมตรนี่แหละค่ะ เด็กๆค่ะ เซนติเมตรเนี่ยนะคะ เป็นหน่วยการวัดความยาวที่ได้มาตรฐาน นะคะ เขาจะอยู่บนเส้นของบรรทัด เห็นไหมคะเนี่ยนะคะ นี่คือไม้บรรทัดนะคะ ตั้งแต่0ถึง1เนี่ยจะมีทั้งหมด10ขีดนะคะ0ถึง1เนี่ย เราเรียกว่า1เซนติเมตรค่ะนะคะ1เซนติเมตร นี่คือหน่วยการวัดความยาวที่ได้มาตรฐานนะคะ ถ้าตั้งแต่0ถึง1เนี่ยเราเรียกว่า1เซนติเมตรแต่ถ้าตั้งแต่0ถึง2ก็เรียกว่า2เซนติเมตรเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เรามาดูสิ่งของที่เขาให้มานะคะ มีอันแรกมีตะเกียบ อันที่2คลิปหนีบกระดาษ อันที่3สีเทียน อันที่4หวี นะคะ เด็กๆจะดูก็ คุณครูเคยบอกว่าเวลาเปรียบเทียบนะคะ เวลาวัดเราจะต้องเริ่มจากจุดเดียวกันใช่ไหมคะ เริ่มจาก0เหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้ง4อย่างเริ่มจาก0เหมือนกันหมดเลย แล้วเราก็มาดูว่า ตะเกียบนะคะ ตะเกียบเห็นไหมคะ ความยาวของตะเกียบถึงเลขตรงนี้ เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข12 ดังนั้นตะเกียบจะยาวเท่ากับ12เซนติเมตรนะคะ เซนติเมตรคุณครูขออนุญาตเขียนตัวย่อนะคะ เป็นซอ มอ แล้วก็จุดนะคะ เซนติเมตรนะคะ นะคะ ต่อไป คลิปหนีบกระดาษนะคะ เด็กๆค่ะ คลิปหนีบกระดาษ เราก็มาดูคลิปหนีบกระดาษจะเป็นเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข3 ดังนั้นคลิปหนีบกระดาษก็ได้3เซนติเมตรนะคะ ซอจุดมอจุดนะคะ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปสีเทียนนะคะ สีเทียนอยู่ นี่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ อยู่ที่เลข6ใช่ไหมคะ เท่ากับ6เซนติเมตร ซอจุดมอจุดนะคะ เซนติเมตร ตัวย่อของเซนติเมตรนะคะ ก็คือซอจุดมอจุดนั่นเอง นะคะ ต่อไป อันสุดท้ายหวีนะคะ หวีถึงเส้นนี้นะคะ เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข7ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ7เซนติเมตร เซนติเมตรก็คือซอจุดมอจุดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไปดูข้างล่าง นะคะ พอเราได้แล้วเราก็ไปดูข้างล่าง ข้างล่างบรรทัดแรกก็ถามว่าตะเกียบยาวกี่เซนติเมตรคะ ตะเกียบ นี่ก็นี่ไงคะที่เราได้มา แล้วก็เอามาใส่เลยนะคะ เอา ตะเกียบที่เราเขียนไว้มาใส่ตรงนี้นะคะ ตัวเลข ต่อไปคลิปหนีบกระดาษนะคะ คลิปหนีบกระดาษได้เท่าไหร่ ก็เอามาใส่ในบรรทัดที่2นะคะ อันที่3สีเทียนนะคะ สีเทียนได้เท่าไหร่เอามาใส่ในบรรทัดที่3ตัวทีค่ะ ต่อไป อันที่4หวีนะคะ หวีก็คือตัวนี้เลยนะคะ ได้กี่เซนติเมตรเราก็เอามาใส่ นะคะ เสร็จแล้ว2บรรทัดล่างค่ะเด็กๆคะเขาให้เด็กๆดูว่าอะไรยาวที่สุดและอะไรสั้นที่สุด นะคะ เด็กๆก็ไปดูมี12มี3มี6มี7นะคะ ที่ยาวที่สุดก็คือตัวเลขต้องเยอะที่สุดนั่นเองนะคะ อะไรเยอะที่สุด นะคะ และที่สั้นที่สุดก็คือตัวเลขน้อยที่สุด อะไรน้อยที่สุดนะคะ เด็กๆก็ลองดูในน้อยที่สุดก็เอาสิ่งนั้นมาเติมข้างหน้า แล้วก็ใส่ความยาวของเขาด้านหลัง นะคะ โอเคค่ะ คงทำได้นะคะ คุณครูไปหน้าต่อไปนะ หน้านี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่เป็นมาตรฐานก็คือเป็นเซนติเมตรนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเลยนะคะ รูปแรกเขาเป็น อะไรคะ แหลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ตะปูใช่ไหมคะ นะคะ ความยาวของตะปูเห็นไหมคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ ถึงปลายของตะปูก็คือเลข5นั่นเองนะคะ เลข5ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ ปลายของตะปูถึง เลข5นะคะ ดังนั้นเขาถามว่าตะปูยาวเท่าไหร่ กี่เซนติเมตร เด็กๆก็เอาตัวเลข มันอยู่ที่เลข5ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอา5มาเติม แล้วก็ อีกอันนึงเขาให้ใส่ตัวย่อนะคะ ซมจุด นะคะ เด็กๆก็ใส่5เซนติ อันนี้คือตัวเต็ม เซนติเมตรเต็ม อันนี้คือตัวย่อนะคะ เด็กก็เอาตัวเลขมาใส่ นั่นเอง นะคะ ตะปูยาวเท่ากับ5เซนติเมตรหรือ5ซมนั่นเองนะคะ5ซมจุดนะคะ ต่อไปอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของ ปากกาเคมีนะคะ ปากกาตาม้าสองหัวนั่นเอง เด็กก็ดูเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมคะ ถึงไหนคะ ถึงตัวเลขนะคะ แล้วเด็กก็เอาไปเติมนะคะ อันนี้คือตัวเต็มเซนติเมตร แล้วข้างหลังคือตัวย่อซมจุดนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป ข้อ3นะคะ ข้อ3การวัด และบอกความยาวนะคะ เรื่องของวัดและบอกความยาว นะคะ วัดและบอกความยาว อันนี้เด็กๆต้องใช้ ไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆค่ะ ครูแจกไม้บรรทัดให้เด็กทุกคนแล้วนะคะ ลองเอาไม้บรรทัดมาวัด เวลาวัดเด็กต้องเริ่มจาก เลข0นะคะ ไปถึงปลายของส้อมเนี่ยนะคะ ว่าได้กี่เซนติเมตรนะคะ ต้องเริ่มจาก0ตรงนี้นะ แล้วก็เอามา วัดดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆต้องลงมือปฏิบัตินะคะ ใช้ไม้บรรทัดที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ หน่วยไม้บรรทัดมันจะมี2ด้าน ถ้าด้านสั้นๆเนี่ยจะเป็นเซนติเมตร แต่ถ้าด้านยาวหน่อยก็จะเป็นนิ้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ด้านสั้นๆนะคะ มีส้อม จิ้มผลไม้ มีไม้จิ้มฟัน แล้วก็มีกิ๊บติดผม ลองวัดดูนะคะ เอาละค่ะ ไปหน้าต่อไปนะ คะ วันนี้เราจะจบที่หน้านี้นะคะ เมื่อสักครู่เป็นการวัดในแนวนอนก็คือความยาว หน้านี้จะเป็นการวัดในแนวตั้งก็คือความสูงนั่นเองนะคะ ก็จะวัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ข้างล่างขึ้นข้างบน รูปแรกเป็นขวดหมึก นะคะ เขาถามว่าขวดหมึกสูงเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ก็เริ่มต้นจาก0นะคะ ไปสิ้นสุดตรงนี้เลย เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข8 เด็กก็เอา8ไปเติมนะคะ ขวดหมึกสูง8เซนติเมตรนะคะ อีกภาพหนึ่งเป็นตุ๊กตาหมีนะคะ ลองดูซิเด็กๆค่ะ เริ่มต้นจาก0เหมือนกัน ไปสิ้นสุดที่เลขอะไรเอ่ย แล้วเด็กก็เติมตัวเลขนะคะ ข้อ5นะคะ เป็นการ วัดและบอกความสูงนะคะ วัดและบอกความสูง นะคะ อันนี้ไม่มีไม้บรรทัดให้เด็กๆ แต่ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดของเด็กๆเองนะคะ โดยเริ่มจากตรงเห็นเส้นไหมคะ เส้นตรงนี้นะคะ เริ่มต้นจากไม้บรรทัดที่เป็นตัวเลข0นะคะ แล้วก็ นะคะ เป็นเลข0นะคะ แล้วเด็กๆก็ เริ่ม ดูว่าจาก0ถึงเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเด็กก็เอาเติมตัวเลขมาเติมเป็นเซนติเมตรนะคะ นี่ น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ขวดหมึกหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นขวดหมึกหรือเปล่านะคะ อันนึงเป็น น้ำยาทาเล็บคุณแม่หรือเปล่าคะนะคะ ลองดูนะคะ หรือเป็นน้ำยาทาเล็บทั้ง3ขวดเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆลองใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงกับวัดความยาวดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจ วันนี้เราจบที่หน้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ